สวยงาม เดี๋ยวเราจะเอาไปลงดินค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะคะ จากคลิปนี้ไปนะคะ อยากจะขออนุญาตนะคะ เพื่อนๆและท่านผู้ชมนะคะ ใช้ชื่อเล่นของตัวเองเป็นการนำเสนอในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ คิดว่าการที่ใช้ชื่อเล่นของตัวเองเนี่ยบางทีมันก็อาจจะทำให้เราแบบว่าดูมีความสนิทสนมกันมากขึ้นนะคะ ก็บางครั้งอาจจะพูดว่ารัชชาบ้างน้อยหนาบ้างก็ขออภัยนะคะ คือมันติดปากชื่อตัวเองทั้งสองชื่อนะคะ วันนี้ค่ะ พาเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมมาปลูกสลัดนะคะ เนี่ยค่ะ สลัดที่น้อยหนานะคะ ได้ทำการเพาะชำขึ้นมาเองนะคะ ตอนนี้ก็กำลังแบบว่าออกใบจริงนะคะ งามๆเลยค่ะ ก็เลย ได้โอกาสค่ะ จะมาทำคลิป การปลูกผักสลัดหรือผักกาดหอมนะคะ บ้านเราเรียกผักกาดหอมเนาะ เอาลงดินนะคะ ก็ขยายให้เขาโตขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาปลูกกันนะคะ น้อยหนาได้เตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ น้อยหนาจะเริ่มปลูกในโรงเรือนก่อนนะคะ เพื่อนๆท่านผู้ชมคะ เราก็มาลดน้ำลงไปในหลุมนะคะ ให้ดินเขามีความชุ่มชื่นนะคะ ก่อนที่เราจะเอาต้นผักของเรานะคะ ลงมาปลูกนะคะ เดี๋ยวน้อยหนานะคะ ก็จะใช้ไม้นะคะ เป็นการแซะเขาออกมานะคะ เราก็มาเลือกต้นที่มีความสมบูรณ์ที่สุดนะคะ ก็อย่างต้นนี้ ค่อยๆแซะเขานะคะ แล้วก็ค่อยๆดันแล้วก็ดึงโคนเขาออกมานะคะ นะคะเนี่ยค่ะโอ้ย นี่ค่ะ เป็นยังไงคะ งามเนาะ สลัดเนี่ย เขาปลูกง่ายนะคะ ตายยากค่ะ ปลูกง่ายตายยากด้วย แล้วก็อร่อยมาก เวลาเรา ปลูกผักทานเองนะคะ เพื่อนๆนะคะ ท่านใดชอบปลูกผักนะคะ ก็หว่านเมล็ด ผักสลัด ไว้ทานเองได้เลยนะคะ เพราะว่า มันปลูกง่ายนะคะ ไม่ได้ปลูกยากเลยนะคะ เพียงแต่ว่าการปลูกผักเนี่ยมันต้องใช้เวลาให้เขาแบบว่ามีความเจริญเติบโตของเขา ค่อยๆเจริญเติบโตเนาะ นะคะ สวยงาม เดี๋ยวเราจะเอาไปลงดินค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ แงะผักสลัดออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่ลงไปในหลุมเลยจ้า ง่ายๆเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ มาค่ะมาปลูกผัก กับน้อยหน่านะคะ นี่ค่ะ เตรียมเลย เดี๋ยวน้อยหน่าจะปลูกให้ดู2ต้นนะคะ การปลูกผักสลัดเนี่ยปลูกง่ายผักต่างๆก็ปลูกในลักษณะเดียวกันนะคะคือเตรียมดินแล้วก็ทำให้ดินเนี่ยเขามีความชุ่มชื่นนะคะ กลบลงไปค่ะ กลบให้ดินเนี่ย มันปิดพอดีกับโคนนะคะ ก็ถือเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะแล้วก็กดลงไปนิดหน่อยนะคะแค่นั้นเองนะคะ เนี่ยค่ะ ง่ายมาก กดลงไปนิดหน่อย เราก็จะได้ผักสลัดงามๆนะคะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารดน้ำนะคะหลังจากที่เราปลูกทุกต้นให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็มาเติมน้ำนะคะรดน้ำนะคะ ตอนแรกนะคะเราจะยังไม่รด ใบเขานะคะเราจะรดแค่ช่วงต้นโคนนะคะ เพราะว่าเขายังแบบว่าปรับสภาพ ยังไม่ได้นะคะเพิ่งเปลี่ยนที่เขาเนาะ เราก็ต้องดูแลใบเขาก่อนนะคะหลังจากนั้นน่ะ เราถึงจะสามารถ ลดใบเขาได้นะคะหลังจากที่เขาแบบว่าเริ่มแข็งแรงแล้วนะคะ ลดให้ทั่วๆเลยค่ะแบบนี้นะคะ การปลูกสลัดของเราในวันนี้นะคะก็จบลงแค่นี้นะคะน้อยหน่าขอตัวไปทำกับข้าวต่อนะคะแล้วยังไงค่ะก็เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอขอบคุณมากๆเลยค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะก็พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ